ค่ะ เรานับจำนวนเงินแล้วนะคะ รอบนี้เราได้ทั้งหมด 740 บาท
โอ้โห
<laughs> ก็โอเคนะคะ
โอเคเนาะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ WhiteChocoCats ทุกคน
สวัสดีครับนี่
<laughs>
พี่แพทวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราจะนี่เลยค่ะโชว์ให้เพื่อนๆเห็นก่อนเท
นี่มันคือกล่องอะไร
น กล่องรับบริจาค
จาก
วัดธรรมสุขใจ
แต่ก่อนที่เราจะเปิดเนี่ย เราจะบอกว่ากล่องเนี่ยพี่แพท นี่เลย
จุดกำเนิด
จุดกำเนิดเลย นี่เลยน้องสนิมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุย พี่แพท กล่องเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ
WhiteChocoCats
ผมว่าหลายๆคนอยากรู้นะว่าทำไมเราถึงมาทำ YouTube
ใช่
กล่องนี้เลย
ค่ะ
นะครับ พี่แพทลองเล่าย่อๆหน่อยสิ
ก่อนอื่นนะคะขอเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆฟังคลิปนี้ให้จบ นะคะเพื่อจะได้ทราบที่มาที่ไปของพวกเราและความตั้งใจของพวกเรา
ใช่ ใช่ครับโดยกล่องเนี้ยเป็นเหมือนแรงบันดาลใจให้เราเนาะคือจุดเริ่มต้นกล่องเนี้ยมีความสัมพันธ์อะไรกับสนิมครับน้องสนิม
จริงๆสนิมอะค่ะเป็นแมววัด
แมววัดนะ
ที่นี่เลยค่ะ
คือ
วัดธรรมสุขใจรังสิตคลองหนึ่ง
ครับผม
เขาเกิดที่ วัดเนี่ยแหละ แล้ว แต่วัดเนี่ย
ครับ
โคกับ พี่อาสาคนหนึ่งซึ่งอยู่ในปันน้ำใจให้แมวจร
ครับผม
เราไปรับสนิมมาจาก งานหาบ้านที่เมเจอร์รังสิตมั้ง
เมเจอร์รัชโยธิน
เมเจอร์รัชโยธิน
ครับผม
ซึ่งตอนนั้นพี่มะลิอยู่คนเดียว เราเห็นเขาเหงาเราก็เลยไปรับแมวตัวหนึ่งมาซึ่งเราตั้งใจว่าเราจะรับตามงานที่เขาหาบ้าน
ครับผม
แล้วก็ไปเจอน้องสนิม
อือฮึ
และก็รู้จักกับพี่มนคือมนทารองเดช
ครับผม
เป็นอาสาคนหนึ่งนะคะที่คอยดูแลแมววัดทั้ง70ชีวิต ที่นี่
พี่มนต์กับน้องหมวย
น้องหมวย
ครับผม
จะบอกว่าแมวเอาลูก
โอ
<laughs> จะบอกว่าแมววัดที่นี่อะค่ะจริงๆแล้วเจ้าอาวาสเขาไม่ให้เลี้ยงเขาอยากจะเอาไป
้ ครับ อืม
กระจายไว้ที่อื่น
ใช่
แต่ด้วยความที่พี่มนเขาเป็นคนที่รักแมว
เป็นทาสแมวอยู่แล้ว
ทาสแมวอยู่แล้วแล้วเขาเห็นใจ
บ้านเขาเลี้ยงแมวกี่ตัวบ้านแมวเขาเลี้ยงแมวกี่ตัว
30ค่ะ
โอเค
แล้วเขาต้องการที่จะขอเนื้อที่ส่วนหนึ่งของวัด
อืม
มาทำกรงให้กับน้องแมวทั้งหมด
อืม
6-70 ชีวิต
ก็คือรวบรวมแมวทั้งวัด
ใช่ค่ะเอา
เข้ามาอยู่ในพื้นที่จำกัด
ในพื้นที่เดียวกันพื้นที่กรงนี้ใหญ่นะคะ2ชั้นครึ่งหนึ่งของห้องเราเลย
สองชั้น ของห้องเรา
แล้วก็มีแมวทั้งหมด เข้ามา
ฮะ
นะคะ
ครับผม
ทีนี้อยากจะ หลังจากนั้น
อ่า อ่า
เมื่อสนิมเข้ามาอยู่กับพวกเราแล้วเราก็ได้รู้ว่า
ครับผม ครับ
เรามีเฟซของพี่มน
อ่ะฮะ
พี่มนเปิดรับบริจาค
ครับผม
ทุกเดือนเนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าทรายอาหารและยารักษาโรค
ครับผม ครับผม
ในจำนวน70ชีวิตนี่ไม่ใช่น้อย
อ่าฮะ
นะเราก็ช่วยเขา เหมือนกับช่วยพี่มนทุกเดือนอะช่วยตามกำลังที่แพทจะช่วยได้
อ่า อ่า
นะคะเพราะว่าแพทก็มีภาระหน้าที่ของตัวเอง
ใช่
ซึ่งเราช่วยได้มากจริงๆ
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันไม่พออะ
แล้วเราเห็นอย่างเงี้ยทุกเดือนทุกเดือน
ทุกเดือน
สนิมอยู่เราก็อยู่กับเรามานานเท่าไหร่แล้วพี่แพท
สนิมนี่ตอนนี้เขา2 ขวบ 2 ขวบแล้วนะ
2 ขวบก็อยู่ประมาณเกือบเกือบ2 ปีแล้ว
อ่า
เพราะเรารับเข้ามาตอนประมาณ 3-4 เดือน
ใช่
ก็คือเกือบเกือบ2 ปี
อืม
ซึ่งเราเห็นตรงเนี้ยมาตลอดแล้วเราก็เอาเงินส่วนหนึ่งของเราเนี่ย
อืม
บริจาคเข้าไป
ใช่
แต่ทุกเดือนอ่ะก็จะติดลบ
ติดลบค่ะ
แล้วภาระก็อยู่กับพี่มนกับน้องหมวย 2 คน
ใช่ค่ะอืม
ซึ่งคราวเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเคยเห็นกล่องบริจาคเวลาพี่มนไปพวกตามงานต่างๆก็เลยขอ
ขอ
อันนี้มา ใช่ไหมพี่แพท
ใช่ขอมาวางไว้ที่ร้านกาแฟ Pond Coffee
ปอน อ่า
<laughs> แล้วก็มีลูกค้าที่มาอุดหนุนเราก็ช่วยกันบริจาคเขาถามว่าบริจาคให้ใครที่ไหนแล้วก็บอกที่วัดธรรมสุขใจค่ะ
อ่า ครับผม
เขาบอกว่าอ๋อมีบริจาคให้แมวด้วยเหรอดีจังเลยเขาก็ช่วยกันคนละ5
อ่า
บาท10 บาท
อ่าใช่
เงินจำนวน ไม่เยอะค่ะแต่ว่าเมื่อรวมกันแล้วมันก็ได้พอสมควร
อ่า เราเคยเปิดกล่องไปแล้วหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งครั้งแรกได้ประมาณ1,100 บาท
ครับผม
แล้วเราก็โอนให้พี่มนต์ไปเรียบร้อยแล้วครั้งที่สองนี่ก็คือของเราก็มาตั้งอีกนะคะซึ่งจำนวนเงินก็เนี่ยค่ะ
อ่า อ่า เป็นเศษๆแล้วก็แบงค์20 เนาะแต่อันเนี้ยเท่าที่เราดูอาจจะได้น้อยกว่าครั้งแรกเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดพอดี่เนาะแต่เดี๋ยว
ใช่ค่ะ ใช อืม
เราจะนับให้เพื่อนๆเห็นนะแต่ว่าเราอ่ะจะพูดก่อนว่าพอเรากล่องเนี้ยมาตั้งเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนกับสุดท้ายมันก็ยังไม่พอมันแค่ได้ส่วนหนึ่ง
ไม่พอค่ะ ใช่
เราเลยคุยกันว่าเราต้องทำอะไรที่ให้ได้เงิน เพิ่มขึ้นมา
ช่วยเขามากกว่านี้
แล้วก็ช่วยแมวจรได้มากกว่านี้ไม่ใช่แค่เฉพาะพี่มนนะ
อืม ใช่
แล้วเราคิดยังไงพี่แพท
เรา ต้องทำ YouTube
ทำ YouTube
ใช่เพื่อ
ถูก เพื่อ
วันหนึ่งนะคะเมื่อช่องเราเติบโตขึ้นมีรายได้มากพอ
อ่า ครับ
หรืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถไปช่วยแมวที่อื่นได้
ครับ อ่า
เราตั้งใจจะช่วยพี่มนต์ตอนแรกเราอยากช่วยเขามากเพราะว่าเราสงสารเขา
ครับ อืม
นะเขาต้องรับภาระหนักมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราอยากให้
ใช่
แมวของเราที่เป็นแมวจรจริงๆเนี่ย
ครับ
แสดงเผยถึงความน่ารัก
เออเหมือนกับให้คนอ่ะได้เห็นแมวจร
ใช่
ในมุมมองที่บางคนอาจจะ ไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่เขาอยู่ตามถนนแล้วบางที่เขาอาจจะมอมแมม
อ๋อ ใช อืม
เราก็เลยอยากให้เห็นว่าเฮ้ยการเก็บแมวจรมาเลี้ยงเนี่ย มันก็น่ารักนะและเขาก็ฉลาดด้วยแล้วเขาก็มอบความรักให้เราไม่แตกต่างกับแมวพันธุ์
ใช่ ใช่
เราก็เลยอยากจะให้น้องแมวจรที่เราเลี้ยงทั้งหมดณตอนนี้นะ6ชีวิต
<laughs> อืม อืม
เป็นเหมือนกับ เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนน่ะอยากจะเปิดหัวใจให้แมวจร
ใช่ค่ะ
แล้วให้พวกเขาเนี่ยเวลาเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกเขาเนี่ย ให้พวกเขาอ่ะกลับไปช่วยเพื่อนๆเขาได้ตามท้องถนน
ใช่ใช่
ให้ได้ มากเท่าที่เราจะทำได้ก็เหมือนสนิมอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็สามารถกลับไปช่วยที่วัดธรรมสุขใจได้
อืม ใช่ค่ะ
อันนี้คือโปรเจกต์ของเราที่เราอยากจะทำ YouTube
อืมอืม
แรกๆเริ่มต้นอ่ะเราทำแค่ Facebook พี่แพทเพื่ออะไรแค่อยากให้คนเห็นความน่ารักของแมวเราแต่
ใช่ ใช่ค่ะ
Facebook เนี่ยคือไม่มีรายได้
ใช่ค่ะ
เราเริ่มจาก Facebook ก่อน
<laughs>
คือเขาเล่นกันครับเราเริ่มจาก Facebook ก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราค่อย
อืม
move มาที่ YouTube
ยูทูบ
ก็เลยคุยกับพี่แพทว่าเฮ้ยเราต้องทำ YouTube กันแล้วแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็เลยลองดูว่าเฮ้ยเราน่าจะพอทำได้เนาะเพราะว่าปอนเคยทำเรื่องดีไซน์เว็บปอนก็จะมีความสามารถตรงนี้ทำได้แล้วก็ใช้โทรศัพท์เรานี่แหละถ่ายทำกัน
อืมอืม อืม
ค่อยๆตัดแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเนาะเสร็จแล้ว
ใช่
มันหยุดแค่นี้ไหมพี่แพท
ไม่ค่ะ
อ่า
เมื่อวันหนึ่งนะคะที่เราเติบโตขึ้นและมีโอกาสและเป็นไปได้
ครับ อ่า
เราอยากจะทำคาเฟ่แมวจร
อ่าคือนี้มันเป็นเหมือนเป็นความฝันเล็กๆของเราที่เราอยากจะทำนะมันเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้เพราะว่าเราเปิดร้านกาแฟอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย อยากจะอะไรนะพี่แพท
อยากจะให้แมวเนี่ยมาเป็น เป็นเหมือนกับตัวชูโรง
อ่า
ให้กับเพื่อนๆที่ใครแบบเป็นทาสแมวทั้งหลายอะเข้ามาเล่นกับน้องแมวแต่เราเน้นแมวจรนะ
อ่า ใช่ คืออย่างนี้คือพี่มนเนี่ยเวลาเขาจะ
หาบ้านอะอืม
เอาแมวหาบ้านเนี่ยเขาต้องไปตามงานต่างๆอ่าซึ่งมันก็ไม่ได้ว่ามีทุกอาทิตย์
ใช่ค่ะไปตามห้างอะ เพื่อหาบ้าน อืม
เราก็เลยอยากจะประมาณว่าเฮ้ยงั้นขอแมวสักชุดหนึ่ง
อืม
แล้วเราเปิด cat cafe ให้น้องเนี่ยมาอยู่ใน
อืม
ที่ที่เราเปิดเป็น cat cafe เนี่ยแล้วใครสนใจเราจะทำรูปแบบเพจอะไรทั้งหมดเลย
ใช่ เออ
แล้วให้คนแบบมาดูน้องน่าสนใจแล้วก็รับ
ใช่ก็รับเลี้ยง
อาจจะมาเล่นกับน้องก่อนดูว่าตั่วไหนถูกชะตา
ใช อืม
นะแต่เดี๋ยวเราก็จะมีระบบเนี่ยแหละในการคัดกรองว่าคนนี้
ใช่
เอาไปเลี้ยงต้องมีอะไร1 2 3 4 นะตรงนั้นแหละเพราะว่าณปัจจุบันเราอยู่คอนโดเนี่ยมันเล็ก
ใช่ เราทำไม่ได้
มันรองรับน้องแมวได้จริงๆ6ตัวก็แน่นแล้วนะพี่แพท
<laughs> แน่นมากค่ะ
ใช่เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องขยับขยายแล้วล่ะแล้วการขยับขยายมันไม่ได้แค่เรื่องที่อยู่อาศัยเราอยากจะทำโปรเจกต์
เออ อืม
Cat Cafe เนี่ยให้ได้
ใช่ถ้าเราทำได้นะ
เราลองดูว่ากำลังเราจะไหวแค่ไหนเนาะคือ
อืม อืม
คงทำแหละแต่จะมากน้อยแค่ไหนไม่รู้เนาะ
อืม
เสร็จแล้วปลายทางของความฝันเราคืออะไรพี่แพท
โอ้ เราอยากจะมีพื้นที่ที่เป็น open อะ open air อะ
อืมอ่า
แล้วก็ทำสวนเพื่อให้แมวเนี่ยมาอยู่
ครับ อืม ซึ่งเราเคยดูรายการรายการหนึ่งที่เชียงใหม่ใช่ไหมเชียงใหม่หรือเชียงรายไม่แน่ใจนะครับที่เขาเป็นแบบเป็นสวนที่มี
เออ ใช่ค่ะ อ่า สวนอาณาจักรแมว
อาณาจักรแมวแล้วแบบเฮ้ยน่ารักอ่ะแมวเป็นร้อยเลยอ่ะแล้วก็อยู่แบบ
อืม น่ารักอ่ะ โอ้ อยู่กันตามธรรมชาติ
ใช่เรา
ชอบ
อยากจะทำแบบนั้นนะ
อยากทำแบบนั้นถึงว่าจะเป็นเนื้อที่เล็กๆไม่มากแต่ว่าเราก็อยากทำ
ครับ อยากทำเนาะเราอาจจะแบบ
อืม
เหมือนกับให้คนน่ะได้มาเที่ยวเนาะเดี๋ยวถึงแต่ตอนนั้นก็คืออีกไกลแต่ว่าเราแค่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าWhiteChocoCats
ใช่ อีกไกล <laughs>
เราเนี่ยทำมาเพื่ออะไร ทำ YouTube เพื่ออะไรแล้วเราจะก้าวเดินไปยังไงเนาะ
อืม
ก็ อยากให้เพื่อนๆเนาะให้กำลังใจน้องแมวทุกตัวด้วยเนาะเราก็พยายามจะทำกันไปเนาะ
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเรา จะเปิดเนาะแล้วเดี๋ยวดูว่ายอดจะเท่าไหร่ โอเค
ค่ะ เรานับจำนวนเงินแล้วนะคะรอบนี้เราได้ทั้งหมด740 บาท
โอ้โห
<laughs> ก็โอเคนะคะ
โอเคเนาะในสถานะ
ใช่
การโควิดและวิกฤตอย่างนี้นะครับ
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ใช่ใช่ก็ขอบคุณ ลูกค้า
<laughs> ลูกค้า Pond Coffee ทุกคนเลยนะคะ
ที่หยอดเนาะ
ที่ ช่วยเหลือน้องแมวในรอบนี้
เนาะนี่แหละ5 บาท10 บาทเนาะบางคนก็ 2-3 บาทแต่รวมกันก็
เป็นร้อย
ใช่
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะทำการโอนให้กับพี่มนของเรานะคะ
แต่เราจะโอน800เนาะเราจะใส่ไป60 บาทเพื่อจะได้กลมๆ
ค่ะ ใช่
เนาะ ก็ดีใจนะพี่แพทเนาะใช่จะได้
ใช่
ไปเป็นอาหาร แล้วก็ทรายแมวรวมถึงยารักษาโรค
ใช่ ที่นั่นมีแมวเด็กแมวป่วยเยอะค่ะ
ใช่ใช
เขาต้องใช้เงินเยอะ
่ คือที่เนี่ยจะบอกว่า
<laughs>
พอไปหาบ้านน่ะก็คือมีออกไปบ้าง
แต่ก็เข้ามาไม่หยุดเลยอะเพราะว่าพี่มนเนี่ยเขาไปช่วยเขาเห็นแมวที่ไหนที่ได้รับความเดือดร้อนเขาจะช่วยนะคะ
เนาะ ใช่ใช่ บางทีก็มาเป็นกระสอบแล้วก็มาทิ้งหน้าวัด
ใช่ใช่มีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ มาเลยอ่ะเป็นแมวแบบว่าบวม บวมแล้วก็แล้วก็ตาบอดสองข้างเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ใช
ยัง่เอาไปหาบ้านเลยค่ะเพื่อนๆต้องดูใน Pet Expo ที่แพทไป
อืม
สัมภาษณ์กับพี่มน
ใช่
แต่ตอนนี้เขาโตแล้วแล้วเขาก็เป็นแมวน่ารักนะ
อืม
เขาแบบคือเขาด้วยความที่เขาตาบอดตั้งแต่เด็กอ่ะเมื่อมาโตมาเนี่ยเขาก็เลยแบบคุ้นชินกับ
อ่า
การที่แบบเดินไปไหนมาไหนได้ใช้กระบะทรายเป็น
เขาใช้ชีวิตได้ปกติเพียงแต่เขาตาบอด
ใช่ค่ะน่าสงสารมากค่ะ
แต่ว่า ก็จะหาบ้านยากหน่อยเพราะเหมือนเป็นแมวพิเศษเนาะนี่แหละ
หาบ้านยาก ใช่ค่ะ และพี่มนต์ก็รับเลี้ยงคอยดูแลเขา
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง Facebook ของพี่มนต์ไว้แล้วเพื่อนๆก็ลองไปกดติดตามลองดูว่า
ใช่ ใช่ ค่ะ
เป็นยังไงเนาะแล้วเผื่อจะช่วยเหลือแกได้ก็ลองเข้าไปช่วยดูคือหลายๆคนน่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วยผมเชื่อว่ามันก็ ปัญหาก็จะเบาลงเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
แล้วระหว่างนี้เราก็จะทำ YouTube ไปเรื่อยๆเนาะก็ขอให้เพื่อนๆให้กำลังใจเราด้วยที่จะทำ YouTube
อืม
กันนะและจุดมุ่งหมายเป้าหมายเราพูดไปทั้งหมดแล้วว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องมาเป็น WhiteChocoCats
อืม
เนาะ จริงๆเมื่อก่อนเราเป็น WhiteChocoCat Team นะพี่แพทไหนพี่แพทลองอธิบายหน่อยว่าทำไมเราใช้ว่า
อืม
WhiteChocoCat Team
เพราะว่าเราอยากจะมีทีมที่คอย เป็นทีมเดียวกับเราไม่ว่าเราจะไปช่วยแมวที่ไหน
อืม
ทำคอนเทนต์อะไรอย่างFC
อืม
ทุกท่านก็เป็นทีมของเราค่ะ
ใช่เราถือว่าทุกคนเป็นทีมของเราการดูทุกวินาทีเนี่ยถือว่ามีคุณค่ากับช่องเรามาก
อืม ใช่ค่ะ
ทุก Subscribe เนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีเลยเนาะทุกรวมถึงทุกคอมเมนต์ด้วย
อืม
อันเนี้ยถึงเรียกว่าทีมแต่วันหนึ่งอ่ะช่องเราอ่ะมันจะต้องโตขึ้นอยู่แล้วแล้ววันหนึ่งอ่ะเราก็จะต้องมีทีมที่เข้ามา
ใช่ค่ะ
ไม่แน่นะในทีมเราอาจจะมี FC ของเราเข้ามาร่วมกันเราอาจจะมีโปรเจกต์ในการ
ใช่
ไปบริจาค ของตามที่ต่างๆหรือช่วยแมวให้ได้มากขึ้นเนาะ
<chuckles>
โอเค ไป
ซึ่งเดี๋ยวซึ่งอันเนี้ยเราคุยกับแมวยิ้มไปแล้วด้วย
เดี๋ยว แมวยิ้มเนาะคืออันเนี้ยเราคุยตั้งแต่แรกๆเลยว่าเราอยากทำโปรเจกต์นี้ร่วมกัน
ใช่ อืม อืม
เนาะก็ฝาก
แมวยิ้มก็โอเคนะ
ช่องเรากับช่องน้อง
แมวยิ้ม
ของเราเนาะเป็นช่องน้องเราเป็น partner ร่วมกันเป็นช่องพี่ช่องน้องกันเนาะฝากแมวยิ้มด้วยเพื่อ
อืม
จะได้เติบโตไปด้วยกันแล้วก็จะได้ช่วยเหลือแมวจรได้มากขึ้นเนาะซึ่ง
พร้อมๆกัน
เหมือนกับว่าถ้าช่องเราโตเนี่ย ทั้งสองช่องเนี่ยมันก็จะเป็นพลังที่จะช่วยแมวจรได้เยอะขึ้น
ใช่ อืม
โอเคพี่แพทฝากช่องเราด้วย
ค่ะ ก็เพื่อนๆนะคะ ถูกใจคลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วย
ครับ
ใน WhiteChocoCats
ครับเรามี2ช่องทางคือ Facebook และ YouTube นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe และกดกระดิ่ง
ติดตามเรา
ให้กับ พวกเรา WhiteChocoCats วันนี้ WhiteChocoCats
แมวจรนอนคอนโด
ไปก่อนนะครับ
พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
ครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ